หมู่ 7 เด็ดสะระตี่เห็นไหมคะ
ความภาคภูมิใจของเราผ่านมาได้ด้วยดีนะครับ ต่อเป็นแล้ว เดี๋ยวไปต่อทำสวนที่บ้าน
คุณพ่อคุณเคยใช้ไหมครับ เคยใช้เนาะ ปั๊มชักนี่ก็จะมีลักษณะเหมาะกับอะไรครับ
ในโซล่าเซลล์ก็ได้ รถพักอะไรก็ได้ทุกอย่าง
มันจะมีข้อแตกต่างอยู่นะครับ ก็คือปั๊มเนี่ย ปั๊มชักเนี่ย ปกติทำไมเขาถึงเรียกปั๊มชัก ก็คือมันชักเข้าชักออกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกสูบ ลูกสูบ ตรงนี้เป็นพูเล่หมุน ตรงนี้เป็นมอเตอร์นะครับ อาจจะซื้อมอเตอร์มาใส่ หมุน พอหมุนปั๊บมันก็ชักเข้าชักออกนะครับ ก็เหมือนกับมอไซค์นั่นแหละครับ มันจะมีระบบดูดอัดระเบิดคาย แต่เนี่ยมันจะมีแค่สองจังหวะ ก็คือดูดแล้วก็คาย ดูดน้ำแล้วก็ปล่อยน้ำ ดูดน้ำแล้วก็ปล่อยน้ำ หลักการเดียวกันคล้ายๆกับลูกสูบมอเตอร์ไซค์ครับ ตัวนี้คือพิเศษของมันก็คือเป็นไงครับ ส่งน้ำได้ไกลใช่ไหมครับ ส่งน้ำขึ้น ส่งน้ำขึ้นที่สูงได้ไหมครับ ส่งเป็นเนิน ส่วนใหญ่แล้วภาคเหนือเขาชอบใช้แบบนี้ เวลาเขาปลูกมะละกอไว้ 500 เมตร อยู่ไกลมาก สูงด้วย ถ้าเราใช้ปั๊มห้อยโข่งมันก็แรงมันก็สู้แรงไม่ไหวเนาะ เขาก็เลยมาใช้ปั๊มชัก ต้องไปดูพื้นที่คุณแม่ด้วยว่าอยู่ห่างจากน้ำเท่าไหร่ อยู่ไกลไหม อยู่สูงแค่ไหนนะครับ ก็การเลือกปั๊มนะครับ มีอีกตัวหนึ่ง มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือปั๊มบาดาลใช่ไหมครับ ปั๊มบาดาล ปั๊ม submerse ตัวนั้นอะที่เราต่อลงระบบประปาที่เราเคยต่อ ตัวนั้นมันจะเป็นหย่อนลงไปในน้ำลึก สามารถดูดน้ำได้ลึกๆ อันนั้นเหมาะสำหรับบ่อบาดาลนะครับ ทีนี้เรามาดูสเปคปั๊มกันบ้าง สเปคปั๊มน้ำนะครับ เอาตัวจริงมาให้ดูเลยนะพี่ใหญ่
ได้ครับ ขออนุญาตยกปั๊มมาหน่อย
ตัวแรก ตัวนี้จะมีสเปคปั๊ม การเลือกปั๊มนะครับ การเลือกปั๊มใช้ปั๊มน้ำแบบไหน งบประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเป็นปั๊มบ้านเหล็กนะครับ ปั๊มบ้านเหล็กนะครับ มันจะมีข้อมูลระบุไว้อยู่ข้างบนนี้ครับ เนี่ยครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรก จะเป็น power 0.2 HP คือหน่วยอะไรครับ
ระดับน้ำทะเลเนี่ย
แรงนะครับ อันนี้แหละครับที่เขาบอกว่าไอ้ปั๊มนี้มีแรงเท่าไหร่ครึ่งแรงไหม1แรง2แรง
ข้างหลัง
อันนี้เท่าไหร่ครับ 0.2 แรง ถ้าก็คือว่าเอา1แรงมาหาร4นะครับ หาร5นะครับก็จะได้ 0.2 ก็คือมันน้อยมากแรงมันน้อยมาก
น่าจะสูง
แต่มันประหยัดราคาก็ไม่แพงนะครับอันนี้ก็ประมาณ
ไม่มีแรงดันไม่มี
ไม่เกิน
อุบัติ
2,000เองครับไม่เกิน 2,000 นะครับ
1 บาร์เท่าไหร่
แล้วแ
เอา
ต่ที่เราจะซื้อมานะครับ
ถัง1ลูกบาศก์เมตรมา เราก็บีบอัดพื้นที่
มาดูตัวที่สองตัวที่สองอะไรครับโมเดลโมเดลก็คือพวกรุ่นการผลิตอะไรเนี่ยครับของสินค้า
บีบอัดเข้าไปอีก
H max คืออะไรครับ15 เมตร
คือ ถ้าไม่รู้
เวลาเราไปซื้อเอาเราดู
ขนาด
มันบอกว่าอ้าว
นะเกรด
H max เท่าไหร่15 เมตร
เข็มใช่
H max ก็คือ การส่งน้ำส่งสูงเท่าไหร่นะครับอันนี้เขาบอกไว้ไม่เกิน15 เมตรนะครับระยะการส่ง
ความดันน้ำก็เหมือน
น้ำสูงส่งสูงได้15 เมตรนะ
ของเหลวของ
สเปคปั๊มตัวนี้
ใช้บาร์เหมือนกัน
นะครับถ้าส่งเกินนี้คือมันจะไม่ไหลเลยนะครับ เราต้องเลือกปั๊มดีๆนะครับ Q max คืออะไรครับ25 ลิตรต่อวินาทีต่อนาที ก็คือปริมาณน้ำที่เราสูบลงถังนะครับ1 นาทีได้25 ลิตรนะครับ ลิตร ทีนี้มาดูตัวนี้ครับตัว ไฟฟ้านะฮะ เก็บมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
อืม จะ
มาดู ตัวต่อไปก็คือ
ไม่เป็นไรมีน้ำใช้แล้ว เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
ตัวออกนะครับก็คือท่อออก1 นิ้วนะครับ ท่อออก1 นิ้วเราก็ต้องซื้อท่อเมนมัน1 นิ้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้เป็นแอมใช่ไหมครับ12 แอม นะครับการเลือกปั๊มก็คือต้อง เวลาเราจะทำโซลาร์เซลล์เราก็ต้องซื้อปั๊มก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ไปเลือกแผงนะครับเราก็มาดูว่ามันใช้วัตต์ใช้แอมเท่าไหร่ใช้โวลต์เท่าไหร่อันนี้เป็นแอมนะครับ12 แอมป์ถ้าเป็น 0.2 เนี่ยมันจะใช้วัตต์อยู่ประมาณ150 วัตต์150 วัตต์เราก็ซื้อแผงมา1แผงไม่น้อยกว่า150 วัตต์เราก็สามารถต่อให้มันทำงานได้นะครับอย่างตัวนี้
จาก อาจารย์ออโต้ขออนุญาตนั่งนะพอดีผมต้องทิ้งหน้าจอ อาจารย์ออโต้เนี่ยก็เป็นเซียนน้ำแห่งอำเภอน้ำขุ่น เอ้ยน้ำอะไรนะ
ใช่ครับ
น้ำขุ่นแห่งเมืองน้ำขุ่น
อำเภอนะครับอำเภอชื่ออำเภอนะ
อำเภอน้ำขุ่นแต่น้ำใสมากนะครับ ชุมชนนี้น่ารักรูปหล่อ นะครับก็เล่นเนื่องจากพื้นที่พื้นฐานของวิทยากรเราหลายท่านนี่ครับ ก่อนที่จะมาถ่ายทอดให้พี่น้องที่นี่ครับก็คือลองมาแล้วพลาดมาแล้ว ผิดมาแล้ว
เจ๊งมาแล้ว
ลองแล้วลองอีกเจ็บมาเยอะนะครับก็เลยมาแนะนำนะครับ
เสียเงินมาเยอะครับ
เสียเงิน
เจ๊งมาแล้ว
ซื้อผิดซื้อถูก
ครับเนี่ยฮะอย่างเช่นนี้นะครับส่วนที่ผมทำมันจะเป็นไร่นะตัวนี้ทำอยู่อำเภอลำปลายมาศ ใช้ระบบ
เราไปบ้านอยู่บุรีรัมย์เนาะ
จังหวัดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ใกล้ๆนะ
ครับนาแม่ยายครับตอนนั้น ได้ลูกชายมาตอนแรกคนหนึ่งตัวเท่านี้ นะครับแต่ตอนนี้น่าจะตัว ประมาณ
ใหญ่กว่าอีกครับ
ใหญ่กว่าอีกนะครับ แล้วก็ส่วนเมียก็ตอนนั้นได้มา42กิโลครับตอนนี้60-70แล้วก็ไม่รู้จะทำไง ว่าจะคืนก็ไม่รู้เขาจะรับคืนหรือเปล่า นะครับเอามา2 ปีเนาะ12 ปีเพิ่งครบรอบแต่ไม่น่าคืนได้หรอกครับ คืนไม่ได้ก็ไม่ได้ช่างโลก็น่าจะพอ
ไม่ใช่คนไหน
อัดวิดีโอไว้แล้วนะครับ
ครับ เอาใจเย็นๆครับผม นี่คือระบบน้ำพุ่งที่ผมทำ เห็นปลายน้ำนะครับ ระยะส่งมัน400กว่ากับ500 เมตร ผ่านท่อขนาด1 นิ้วท่อ PE ดำ1 นิ้ว นี่คือปลายท่อนะครับมันขึ้นแค่นี้มันขึ้นแค่นี้เดี๋ยวแบ็ครูปกลับไปครับ นี่คือต้นทางครับนี่คือใกล้ๆหัวปั๊มผมถึงนำเรียนว่าเทคโนโลยีที่เราจะมาใช้เนี่ยอย่าลืมกระจายน้ำ เพื่อให้น้ำมันพุ่งให้ถึงด้วย นะครับ นี่ปลายท่อนะครับความสวยงามเนี่ยไอชุดอยู่หัวสวนพวกเนี้ย ความสวยงามเนี่ยสวยมากเขียว งดงามเลย แต่ ไอเนี่ยปลายท่อครับแค่นี้ครับ ผมแก้ปัญหาอย่างนี้ครับผมเดินท่อเมนใหม่คาดตรงกลางเนี่ยครับแนวนี้เลย คาดตรงกลางแล้วไปจ่ายเป็น2ช่วง ก็คือช่วงบน เดี๋ยวคุณแอดแบ็กกลับก่อนครับ
กลับดีๆนะครับกลับดีๆนะครับ
นี่ ครับผม
หัวสปริงเกอร์เนี่ย
บัว ต้นยางครับต้นยาง
ตอนแรกอาจารย์ต่อหัวสปริงเกอร์สุดท้ายมันอยู่ไกลใช่ไหมครับแรงดันมันก็ไปไม่ถึง
ครับ ไปถึง
ตัวแรกๆมันจะแรงพอท้ายๆไปมันจะเบามากมาดูวิธีการแก้ปัญหาของอาจารย์นรกครับแก้
ไอ้นี่8 เดือน ได้เท่านี้
ใช่ครับมี timer แล้วก็มีตั้งเวลาอาจารย์เสา
เพราะว่าผมมารุ่นแรกตอนที่ไปที่นั่นนู้นยังไม่มี
ทำระบบมาให้
timer นะครับ
Timer นี่ก็ง่ายครับ เวลาเรา ไปงานบุญงานบวชใช่ไหมครับ
หลอดทำงาน เราจะรู้ว่า ฐานะตัวนี้คือ ทางรีโมทนะทำงานตรงนี้คือเดี๋ยวผมยังไม่ทำเหมือนตัวสติ๊กเกอร์นะครับให้ดูว่ารีโมทนะครับปิด และถ้ารีโมทหาย เปิด manual หน้าตู้ โอเคไหมฮะเสร็จมาปุ๊บปรับฝั่งนี้เป็น timer ของสีแดงนะ timer คือปุ่มนี้ นะ timer เวลา นะครับ timer ตัวนี้เราตั้งได้อันนี้ผมกดแบบ manual ก่อน นะกดแบบ manual หมายถึงว่ากดเปิดปิดมาได้นะ manual กดได้เปิดปิดได้ ทีนี้ตั้งเวลาตอนนี้กี่โมงครับ ขอดูหน่อยนาฬิกาแต่ละคน บ่ายโมงเท่าไหร่20นะผมขออนุญาตกดตอนนี้เป็นบ่ายโมง 20ผมขออนุญาตกดก่อนนะครับ บ่ายโมง 20นะ ผมเป็น21 20เป๊ะเลยนะฮะ
จ้า
ผม21เปิด แล้วก็บ่ายโมง 22ปิด นะครับ โทษทีอันนี้มา19ทางน้ำกิโล20ใช่ไหมฮะเมื่อกี้ผมตั้ง20เปิด21ปิดโอเค ผมกลับไปตู้นะหน้าตู้มาที่ตัว timer นะ ทีนี้ไอตัวที่ปรับเนี่ยคือ1
กดค้างไว้หนึ่งครั้งแล้วกดค้างไว้หนึ่งครั้ง ไปติดนะครับกดเลย
คุณแม่กำลังวิธีการจูนรีโมทนะครับ
อันตรายนะ ถูกไหม
ติดแล้วสมมติว่าหลอดไฟเป็นปั๊มน้ำนะครับนี่
ไฟเป็นปั๊มน้ำ
ถูกไหมฮะ
ยังไม่ได้ปิดนะพี่หนูยังไม่ได้ปิดเลย
หาหลอดให้เป็น24
เขาบอกว่า
ทุกอย่างรวมเป็น24นะ
ไหนไม่เห็นติดเลยน่ะ
ติด อันนี้คือวางไม่ได้กดแค่
อันนี้คือเราตั้งแบบกดค้างไงครับ ลองกดค้างไว้มันจะติดตลอด
กดอันนี้ตุ๊กนะ
ทีนี้
เอนุข้างนอกกดอนุค้าง
ไอ้ตรงเนี้ย
อันนี้คือแบบกดค้างมันตั้งได้
จากแบบสมมติจะมาชาร์จตรงแบบ
มันตั้งได้กดค้างกับกดทีเดียวแล้วแต่เรา
เอ๊ะไม่มันเกี่ยวกับตัวนี้
บัตรอันนี้สั้นป่ะ
มันจะต้องมีมาต่อ
วางกับบัตรอันนี้สั้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อ
กนกพรสำรวมสุขค่ะ
ภูวดลนายภูวดลนาทองครับ
เจนจิราคำนึงสุขค่ะ
สำรวนบุญรอดค่ะ
คนนั้นแหละครับ คนนั้นอยู่หมู่บ้านอะไรครับ
หมู่5กลุ่ม2ใช่ไหมหมู่5ใช่ไหมหมู่5กลุ่ม2ครับ
จากแบตเตอรี่ 12 โวลต์มา
ดังๆเสียงดังๆ
เข้าสวิตช์ปิดเปิด
เข้าสวิตช์ปิดเปิด
มาที่
จ่ายไฟ
กลุ่มที่สองประสบความสำเร็จ
จ่ายไฟครับปิดเปิด
ครับผม
มาที่
สวิตช์เลือกว่าจะเลือกไปเป็นระบบรีโมทหรือว่าระบบ มือ manual
ทำให้ไฟสว่าง
ตัวนี้ล่ะคืออะไร
ตัวรับสัญญาณ
ตัวรับสัญญาณรีโมทครับ
ตัวรับสัญญาณรีโมทเปิดปิดด้วยรีโมท
ทดลองครับ
ลองทดลองดูอ๋อปิด
แสดงว่ามัน
มันต้องหารีโมทใหม่
ติดแล้ว
กดแช่ครับติดแล้วครับถือว่ารับสัญญาณได้ครับผม
อันนี้เราสามารถตั้งได้ว่ากดแช่หรือกดไม่แช่นะครับ
ใช่
อันนี้ระยะตัวนี้ก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ50 เมตรเนาะ
จ้า
800 เมตรครับผมอยู่บนต้นมะพร้าว
ในแนวตั้งใช่ไหมครับ โอเคกลุ่ม2ผ่านแล้วครับกรรมการให้ผ่านแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เรียบร้อย